สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค แปดเก้า ครับมื้อนี้ก็มาอยู่ที่บ้านคุณแม่หอมหวนแล้วครับก็เพิ่นก็ใส่วิธีนั่งทรงแล้วครับ สื่อจิตอธิษฐานถึงปู่นะครับ เพื่อขอตัวเด็ดตัวดี ฝาก ต้อนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วครับ ทางช่องมงคลโชค แปดเก้า ก็ได้มาถ่ายทำ ตอนเพิ่นขอตัวเลขนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าขอให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันกับผมได้เลยนะครับ
อันพักชีหนาว่ามัก
บ่มัก
เขาอยากกินดักเขาอยาก
อ่า จักแล้วลูกกินญาติพ่อยากกันตักมาตลอดได้จะว่ากินได้เจ้าของนี่ไว้อีกแล้ว
บ่ว่ากินดักว่ากินดักว่าอยากดักเอาไปกินแล้วก็แล้วว่าเป็นยักษ์
อ่า จ้า จ้าจ้า
แต่ว่าที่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 ขาดว่าไร
ขาดบ่ได้
ขาดว่าไร ของแคบตรง
ของแซ่บ
สี่สิบดีกรีครับ
เออขาดว่าไร
ขาดบ่ได้ครับ
ขาดบ่ได้เลยมันซื่อสัตย์อยู่คือเก่าบ่พ่อ
ขาดว่าไร คือขัด ยุติธรรม
ยุติธรรมซื่อสัตย์
เออ
ซื่อสัตย์ยุติธรรมพร้อม
กินยังไหนเมาแล้วนั้น
ย้ำใหญ่เป้าย้ำนั่น
ทำไหนทำไหนกินยังไหนเมาแล้วนั้นเออ โอ้ยได้ได้
จ้า
เขากันกระทั่ง
จ้า
แต่ว่าถ้ากระถาง
จ้า
พญานาคเจ็ดเสียนห้าสิบเมตร เริ่มทางนะ
เริ่มแล้ว
อันนี้เขา เขาเอาอันนั้นมาให้พ่อเบิ่งเขาเขียนใช้กระดาษ มามา นะ
ตกลงเรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อ
แล้วก็ก็กันเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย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 
จ้ะ
องค์ปู่ใหญ่พญานาคเจ็ดเสียน ข้างละห้าสิบเมตร
คนละห้าสิบเมตร
ว่าเกิน ว่าเกินว่าเกินว่าเกิน
บ่เลี้ยงกันซองลองอีกแต่พอ
ว่าแต่เฮี้ยงกันเนาะมันอยู่คนละทางเนาะ
อยู่คนละทาง
มันอยู่ว่าเฮี้ยงจากไหน ทางองค์นี้ก้อนทันว่า ทางองค์ทั้งชายมือนี่ก้อนเนี่ยทั้งชายมือนี่ก้อนเออทั้งชายมือก้อนห้าสิบเมตร
ใช่ทางซ้ายมือนี่ก่อน ห้าสิบเมตร
ข้างละห้าสิบเมตรห้ามรวมกัน
ห้ามรวมกัน
เพราะอะไรร่วมกันแล้วถูกแล้ว อยู่คนละข้าง
อยู่คนละข้าง
เออ ห้าสิบเมตรแต่คนละข้างเอาอีกข้างนึงกับห้าสิบ
ข้างนี้ก็ห้าสิบ
ข้างนึงกับห้าสิบ พญานาคเจ็ดเสียน ให้เท่านั้นก็ ให้เท่านั้นก็
คนปึกมันก็ปึกอีกละพอเอ้ย
ที่ทางเขา แล้วจะคิดลึกได้หมด
โอ้ย
เอ้า
ปึกคือเก่า
มึงเก่าเกินคือเก่า
เออ
มันแล้วแต่ดวงแต่ขึ้นวาสนาชะตาจากของทัดตัว แล้วต้องบวชชินท่าน คนคาดว่าคือกันได้
เจ็บแล้วก็จำนะเป็นจังไดพอคำเนี่ย
เออ เจ็บแล้วว่าจำก็ไม่ได้นั่งสำคัญเจ็บแล้วว่าจำออกเก่าเก่ามันมาออกจากพ่อมันออกจากออก
อ่า อืม
มันฆ่าฝ่ายเอา
มันบ่ค้าป่าวันนี้มันค้าป่าอีกบ่ละพอ
ออก อันนี้ก็ว่าฆ่าฝ่าย คือเก่านั่นล่ะ
เออบ่ค้าฟ้าอีกละ
ข้าว่าข้าป่ามันอยากออกมันก็ออกมา
เออ
มันว่าอยากได้กัน
มันง่ายทีบ่พอ ไอ้ค้าฟ้ามันง่ายที
มันเอาได้ง่ายดอกไม่หมองเก่านั่นล่ะ
อยู่หมองเก่าเหรอ
มันสิง่ายจังไหน ได้ที่ดอกคือพ่อว่านั่นล่ะเฮ็ดคือพ่อว่านั่นล่ะ
อยู่
เออสร้างคือพ่อว่านั่นล่ะมันคือแล้วนี่ดอก
จ้ะจ้ะ
ให้เราได้กันแล้ว
ลูกก็จะ
พญานาคเจ็ดเสียนทององค์ให้ทางองค์นึงก่อน ทางทั้งนี้ก่อน ทั้งชายนี่ก่อนห้าสิบเมตรผมจังห้าสิบเมตรวะ
พูดจัก
เออนั่นละ
พูดจักได้มันก็เอาบ่เป็นคือเก่าล่ะพอ
ห้าสิบเมตร แล้วแต่จะเอาว่าเอากับเขา
ฟังหามือมันคือปึกอยู่นี่ล่ะ
เอาพ่อกับว่าคือเก่าเก่า
เออว่าคือเก่าคือเก่า
เออ มึงว่าที่สิบห้าพอสิเปิดคุก อีนั่งสมพร ได้เบอร์ได้เขาจักว่า
บอกไม่ซะพอจับบ่ได้ละ
ได้เลี้ยงคิวกัน
จะเลี้ยงคิ้วไป
ได้อีนั่งสมพรเอาละเอาเบอร์ผู้เดียว ช่วงนั้นว่าต้องเอาเบอร์เลี้ยงคิวไปเลย
สมพรเอาผู้เดียว
เอาเบอร์ผู้เดียวเอาเขา
เอาผู้เดียวก็ให้อยู่ทางหน้าซะไปอย่างพอ
เขาหนาว่าได้ก็ยังปะ
บ่ได้อีก
เอออยู่กลางๆเขา
อยู่กับกลางเขา
ให้เขาถ้าตัวเขารับเขาให้เขาก่อนถ้าตัว ถ้าเขาเข้าไปปลายมันเขาได้เนาะ
ไปไปมันสิเหลือหน่อยที่ละพอ
เอาไปปลายมันก็ได้ เออเบอร์เช่าเก้าคือเก้านั่นแหละเออ
เบอร์เก่าสาวเก่าคือเก่า
ก็ได้เบอร์เช่าเก้า
อืม
วันที่สิบห้าแล้วนะ เออพอคิวเจ้าของจะไปเอาเขาจะประกาศให้เรา
นางสมพร
นางสมพรเบอร์เช่าเก้าเขา เออนั่นแหละ
แล้ว
ก็ได้คือเก้า
พอละวันที่สิบห้าเขาเอิ้นขานซื้ออีกบ่หรือบ่ขานละบ่ขานซื้อละ
ที่จะพาว่าขานคือพัน
บ่บ่ขานละสิบห้าเนี่ยบ่ขานละ
จะไปขานเฮ็ดอ่ะ
ปล่อยไปเลยติสิบห้า
เออวันที่สิบห้าพ่อเขาบอกเราดิ
เออ
ว่าจะเปิดทุกวันที่สิบห้า เขาให้ลูกให้หลานได้ จับบัตรคิวเอา
จับบัตรคิวเอา
เอาไว้ที่นั่งสมพรบัตรคิว เท่ากัน
สาวเก่า
อันที่ปู่ออกปากก็คือบอกแม่สมพรนี่ล่ะ ว่าเอารถมาถวายวันที่สิบเก้าบ่ทันให้เอามาวันที่เก้าเก้าเด้อเก้าเก้าก็ได้ปู่เราว่านี่ล่ะอัน
อื ม เฮาก็มองข้ามไปหันคักเนาะ เฮามองข้ามคักเนาะอัน
แต่แต่รถน่ะเอามาวันที่สิบเจ็ด
อันตัวโอ้เอาเอามาวันที่สิบเจ็ดเด้เนาะ
อืมรถน่ะ
โอ
เลข้ออกวันที่สิบหกมามาวันที่สิบเจ็ด
รถเอามาวันที่สิบเจ็ดเลยเด้
เออ รถเด้อรถเด้อเราก็ว่าอยู่ดีเนาะเราว่าตลอดดีเนาะ
เออ
ขี่รถไปรถเด้อ
ไปเบิ้งรถพอไปเบิ้งรถเดี๋ยวไปเบิ้งรถไปเบิ้งรถตัวก็ไปเอาแต่สามแปดมันรถตัวหนึ่งวันืถึกแล้ว
อืม อ ม
เลขรถอะสามเก้าเนาะ
ครับ
สามเก้า
อ่า
ถ้ารถสองเก้าเบ้ยป่านนี้
เห็นว่าเรา
รับเงินแล้วยังไปพุ่น
เราก็ว่ารถเด้อรถเด้อที
เด้อรถเด้อเบิ่งเด้อรถเด้อก็ยังว่าอยู่ติ
รถ
จักจังไหน
รถเอามาวันที่สิบเจ็ด
อืม
แต่ว่าปู่บอกว่าให้เอามาวันที่เศร้าเก้าวันที่ยี่สิบเก้า
ให้เอามาสิบเก้า
โอ้ให้มาสิบเก้า
ถ้าสิบเก้าบ่ทันบ่แล้วน่ะให้เอามาสาวเก้า
อืม
มันได้แค่สองมือเท่านั้น
มีแต่เศร้าเมื่อว่าสิบเก้า
เกินนี่บ่ได้ สิบเก้า
อ๋อ
แต่ยี่สิบเก้า ถ้าสิบเก้าบ่แล้วสมพรมาเสือก ไว้
อืม
ถือเลขปั๊บ สิบเจ็ดมาเบิ่งรถรถ มีผัดเอาได้ผัดพ่อมาหอดนี่ผู้ว่า เป็นหยังจังได้ระวังสิผู้ใดไปเลือกผู้ชีพขาวได้ไปเอามา
อืม
บุญบารมีผู้ชีพขาวว่าซั่นเข้าไป ไล่มาแต่โคราชสามสี่บริษัทที่ว่าบริษัทนี่แหละแต่ว่ารถน่ะ แล้วอันก็เงินโตน่ะพร้อมจะซื้อแล้ว
ครับ
รถไม่อยู่ไปโชว์ที่นู่น อันนี้ไม่มีสีนี้เอ่อส่วนลดไม่ได้เท่านี้ผัดมาหอดขอนแก่นเข้าไปลดราคานี้อันนี้คุยกันเครื่องสมองเขาไปจัดแจ้งให้ตัวไปกินข้าวกลับมาเอาขี่รถมาเลย
อืม
สิบเจ็ดเรียบร้อย เอามาวันที่สิบเจ็ดจะไปเบิ้งแค่เบิ้งวันที่สิบเจ็ด นั่นบ่ล่ะ ได้เงินวันที่สิบหกวันที่สิบเจ็ดก็มา มา โตก็บ่นึกว่า เอามาให้แล้ววันที่สิบเจ็ดน่ะมันจะแมนแต่ปูปูตาก็ว่าด้วยบุญบารมีปูชีพขาวเด้มันจังได้มามามื้อนี้ ปูชีพขาวไปเลือกเองเด้ว่าซั่น
อืม
โตก็บ่นึกว่าวันที่สิบเจ็ดมันเป็นเลข ผัดโทรมาก่อนแล้วว่า อันนั้นอันนี้ แล้วบัดว่าถ้า ธรรมดาคนไปซื้อรถเนาะอันนี้ยังไม่พร้อมอันนั้น อันนี้อันนั้นมันก็ต้องถ่าเนาะ
อืมอืม อืม
หามือเจ็ดมือหยังที่นี่ตกว่าว่าญาติเราสิว่า พอต้องออกมือนี้อหย่างมือนี้แต่เราเราบ่นั่นเราได้เบิด แต่เราเว้าซื่อๆ
อืม
เอามาให้พอสิบเก้า
มัน
เอามาให้พอถ้าสิบเก้าว่าได้แล้วตัวก็ถามแล้วพอตัวก็ซื้อรถมาหลายคันแล้วส่วนมากมันจะเป็นแบบนั้น
ครับ อืม
มันบ่แม่นมีเงินเข้าไปแต่ซื้อเอาออกมาโลดเด้
ได้มาโลดเด้ติ เออแม่น
มันน่ะบ่เป็นจักเทือ มันบ่เป็นจักเทือ
อืม
มันเพิ่งเนี่ย บ่เป็นจักเทือจ้ะ
จังว่าโอ
นี่ก็บ่ทันเหตุการณ์อีกแล้วพี่น้อง
้
<laughs>
มันเป็นมันเป็นจั่งซั้นเนาะ
บ่ทันเหตุการณ์อีกแล้วเออ
เออเอาบ่บ่เป็นหยังเนาะ
ว่า ปกติซื้อรถนี่มันก็ต้องหามือเจ็ดมือเนาะ อันใดก็สร้างมันจะต้องเป็นแบบนั้น อันนี้เข้าไปแล้วก็บอกว่าบุญบารมีปู่ปู่ไปเลือกเองปู่ชีพขาวไปเลือกเองปู่ตาเพิ่นเว้า
อืม
จังได้รถมาเลยระวังสิโตก็บ่สังหรณ์ใจเราว่าเอามาวันที่สิบเจ็ดมันสิเป็นเลขกระโตได้สิบเจ็ดมาน่ะ
มัน
ไผสิไปนึกว่ามันสิออกสิบเจ็ด
<laughs> มันตัวเก่าเนาะติ
โอ้
แต่กลับหกประตูยังบ่กลับอยู่
เออ
เกียร์เราแต่เกียร์สอง
ว่าว่าแล้วมันก็เป็นไอ้มันก็เป็นมันก็แปลกอยู่ที่เขาไปเขาก็ให้ปั๊บแป๊บรถจัดแจงให้เรียบร้อยครับมาโลดติ
เครื่องชั่วโมง
โอ
รถ้คันนั้นมันมันจอดอยู่นั่น
ครับ
จอดอยู่บริษัทเขาเลย
ครับ
อาโตจะเอารุ่นนี้ที่นี่ไอไอเวลาโตเบิ้งหลายบริษัทโตโตว่าส่วนลดเท่านี้ อันนี้เท่านี้ อันนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้ไหม
ครับ
มัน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 บอบอโอเคไว้แบบอันนี้อันไหนแบบปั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 บจบข่าว
อืม
อืม โอน
โอนเงินเรียบร้อยครับมาเลย
โอนโอนเงินเลย มาขับมาเลย เราก็ให้เขาเขียนซื้อแม่หอมอหย่างอหย่างไว้เรียบร้อยเวลานั่นก็ค่อยส่งเอกสารว่าเป็นของคนนี้
อืม ครับ
ประกันอีหยังก็เฮ็ดออกมาเลย เขาก็เฮ็ดเรียบร้อย
อืม
เบ็ดเสร็จก็อยู่ในนั้นสวงเดียวเสร็จแต่รถออกมา
ครับ
มาถึงเขาเติมน้ำ มันให้ห้าร้อยเจ้าของมาเติมสองพันกว่าพุ่น <laughs> บริษัทเขาให้ซ้ำนั้น
ให้ห้าร้อย
ให้ห้าร้อย้
โอ
ยังถามเขาอยู่กี่ขี้ไปฮอดไอ้ปั๊มน้ำมันบ่น้อนี่มันคือบ่มีน้ำมันแท้
อ่า
รถใหม่ๆมาเติมอีกสองพันกว่า
ครับ
ก็เอาขับมานี่ ที่นี่โตก็ยังว่าแหละลูกซ้ายขับเนาะ ลูกซ้ายมันก็ส่งวัยรุ่นโตก็บอกไอ้หนู
ครับ
มึงเบาๆเด้อรถใหม่ปู่เด้อเอ้ยค่อยๆหน่อยเด้อประกันเขาก็เฮ็ดแล้วยังเฮ็ดแล้วไอ้โตก็ย่านมันจะ บ่ดีเนาะล้างบ่ดีบ่เด้อไปโตก็คิดไปเบาๆเด้อมันผัดร้องนี่บัดนี้
ครับ
มันผัดแบบว่าอยากดูที่ว่าแรงจะแรงไหมจะเวลาเลี้ยวมันจะโค้งไหมตามภาษา
อืม
คนใส่รถมันมันมันก็ใส่ยี่ห้อนี้คือกันมันก็อยากจะรู้ว่าถ้ารุ่นใหม่กว่ามันมันจะนึบบ่
ครับ
พอมาฮอดนี่ปู่วางได พ่อบอกมันก็บ่ฟัง
อืม
พ่อนั่งมาแต่แต่สุพรบ่ได้นั่งหน้าหรอกเพราะว่าบอกว่าพ่อพ่อนั่งหน้าไปเลยเด้อตัวก็เอิ้นตามตามความคิดของตัวเนาะพ่อนั่งหน้าไปก่อนเด้อเบิ่งก่อนเด้อ ทีนี้ลูกซ้ายน่ะเขาเฮ็ดงานนำเขาก็คุยโทรศัพท์นำเขาก็ขับรถนำ ทีนี้พอมาฮอดนี่ บักหัวคอรอนั่นพ่อบอกอย่าขับมันขับอยู่จังซี่ล่ะพ่อละอยู่จังซี่ล่ะเราเราเฮ็ดทาน่ะนะพ่อบอก
ว่าเขาขับเร็ว
เออว่าว่าเขาแห้งแล้วเขาเลี้ยวฟับเลี้ยวฟับว่าซั่นเว้ากับมันมันก็บ่เว้าว่าซั่นแบบเราจะบอกมันน่ะนะ เว้าแล้วมันก็บ่เว้าที่นี่ มันโตก็ว่าหนูเบาๆลูกเบาๆรถปู่ได้ลูกค่อยๆค่อยๆค่อยๆโตก็ว่าจังซี่แต่นี่พอเว้าไปเวลามันหักมันก็อยากร้องอันนั้นนี่มันก็มันก็บ่สนใจตัวมันก็เฮ็ดงานมันนำก็คุยโทรศัพท์อันนั้นอันนี้มันก็ อันนั้นอันนี้ของมันแต่แม่นางมาบ่แม่นรถแม่เนาะ รถปู่แม่ก็ใจบ่ดีแล้วย่านลูกพาพาปี
เออ
ย่านเลิกบ่ดีว่าซั่นเถอะ ย่านเลิกบ่ดีเอ็ดโตคนใหญ่มันคิดหลาย
กูแฮงมาดวงว่าขี้แห้งอะไร
อ่าทีนี้พอมาฮอดพอมาเข้ามาฮอดนี่ เข้ามาฮอดนี่เอาเอาเอามาจอดก่อนสิมาจอดบ้างได นาคน้อยนาคน้อย ไปเอาสาดมาปูรถพ่อสิมาฮอดแล้วว่าซั่นว่าไปเอาสาดมาปูไปเอาสาดมาปูโอ้ยเปลี่ยนขี้ตุ่มเบิดเปลี่ยนหลายขี้ตุ่มเพิ่นนั่นน่ะ เปลี่ยนหลายที่นี่มาก็มาแพงอยู่หั่นแหละ เว้าว่าโอ้ยอ้อมอยู่หั่นล่ะพอ พอ พอ อีหยังว่ามื้อนี้บ่ได้มีหยังเลี้ยงพ่อดอกเด้อบ่ได้ซื้อหยังมามันเป็นวันพระตกว่าจั่งซี้พ่ออิ่มแล้วพ่อได้รถพ่อก็อิ่มแล้วพ่อบ่กินหยังดอกพ่อสิย่างลูบรถอยู่เบิดคืนคำเว้าเลาอะโตฟังแล้วโตก็ ดีใจแบบเราตื้นตันใจคือเราเราเราได้พ่อบ่ได้ขี้เกียจแล้ว อื้อ ไผไผ ไผจะเชื่อบ่เชื่อก็ก็ก็บ่ได้ว่าแต่เวลาคุยกับเราน่ะ เราก็แพงคักได้รถเราน่ะ
อืม
เขาจะเอาอีหยังนะเครื่องฉีดอีหยังน้ำมาให้เขาเว้าพ่อบ่เอาดอกสีพ่อจิถลอก <laughs> เราก็เว้าของเราไปสมพอจะเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดไอ้ไอ้ไอ้เศษขี้ดินน่ะโอ้ยบ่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 ดูดบ่โดนดอกดูดใกล้ๆบ่ไปใกล้พ่อดอกกี่ดูดกี่ฝุ่นออกอืมอธิบายฟังจังจังให้หวังหลายงวดนี้บ่สามเก้าซะบ่ฮึ่งเด้ คือเป็นจังไดแต่เออลืมถามแล้วถามบ่เนี่ย
บ่ล่ะ
<laughs> มันนึกได้พอดี
อืม
ก็ลืมถามเรื่องรถแล้วเนี่ยหน้าก็บ่ออกหลังก็บ่ออกอะงวดนี้จะจะวางไหนรถนี่คือเงียบ
ถามเรา
อืม
เงียบ
ยังบอกแต่ตัวเก่าอยู่นี่เลขก็ได้ก็จักสองเก้าติ
เออตัวเก้าอีกละ
ตัวเก้าอีกแล้วสองเก้าสามเก้าอยู่นี่ติ
เออสองเก้าสองเก้า
แล้วก็ว่าให้แม่สมพรไปหยิบสลากอันนี้ก็ได้เบอร์สองเก้าไปเขียนใส่ฝ่ามือ
เราจะเปิดกูวันที่สิบห้า
เออญาติจำบ่ได้วันที่สิบห้าแล้วว่าวันที่สิบห้าญาติจำบ่ได้เขียนใส่ฝ่ามือเอาฝ่ามือขึ้นมาแล้วก็เขียนใส่สองเก้า
สาวเก่าแต่คนอื่นคนอื่นผัดบ่มีบัตรคิวสมพรน่ะสมพรน่ะมีบัตรคิวหมายเลขบัตรคิวสมพรน่ะสาวเก่าว่าซั่น
คิวที่ เก้าเก้า
อืม
ที่ที่เข้าไปเอาก็เขานั่นน่ะยังไปถามว่าเอาเอาเงินบ่ได้เงินเลยบ่พอบ่หลาว่าติเงินใด
จักแล้ว
ไปเอาคิวคือวางเลยต้องเบิ่งในนี่กดเบิ่งก่อนจังสิเว้าจังสินึกออก
นั่นล่ะบัตรคิวเก้าเก้าล่ะ
เออ
จังเบิ่งเอา
อืมค่อยเบิ่งเอาอยู่ในคลิป
เออ สมพรสิรวยผู้เดียวอีกละวะสาวเก่าบ่มีไผซื้อนำอีม่วนอีกละวะ
บั บัดนี้นอกรอบบัดนี้มักบ่บัดนี้แม่สมพรมักบ่เศร้าเก่า
นอกรอบ แต่ยังบ่ได้คุยอีกเลยเนาะ
บ่บ่แม่นในส่วนตัวแม่บ่ได้บ่ได้ว่าปู่ให้มาแล้วที่สองเก้าแหม
โอ้ยเว้าปุ๊บจะให้ เว้าปุ๊บจะให้มักเลยติก็ให้ไปนอนไปคิดไปหยังก่อน
โอ้ไปโอ้ต้องไปนอนจังก่อนไปนอนคาเทียฝัน
บ่ บ่บ่ บ่บ่บ่ฝันถ้าเบิ่งแล้วเว้าไปอีกก่อนแล้วจะไปทางไหนแล้วจะแปลไปไสบ่มี
โอ้
บ่มีมีแต่หนึ่ง
โอ้หนึ่งห้าซะบ่
กับสี่ศูนย์
โอ้หนึ่งห้ากับสี่ศูนย์
อันสี่ศูนย์คือมื้อนั้นไปเสี่ยงทายไปอันเตาง้อยเห็นไหม
ครับ
ไปคารวะเพิ่นก็เลยไปจมหิน
อืมอืมอืม
ไปจมหินลองเบิ่งอธิษฐาน
ครับ
ตัวใดก็บ่ขึ้นตัวใดก็บ่ขึ้นแต่ว่าสี่ศูนย์บ่มีในสมองเลยเลยอธิษฐานนะปู่เอ้ยเจ้าที่คันสิลูกหลานสิได้พาคนสร้างอีหลีให้ปรากฏขึ้นเด้อเป็นเลขตัวใดก็ได้ก็เลยคิดพ้อว่าสี่ศูนย์จะมาได้จั่งใดสี่ศูนย์
โอ้ อื ม
เอาปู่คันแม่นสี่ศูนย์อีหลีขอให้ผู้ข้าจมให้ปลิวแว่งโลดได้วาจั่งซี้จมอันใดก็บ่ขึ้นอันใดก็บ่ขึ้นเสี่ยงตัวใดก็บ่ขึ้น
ครับ
พอดีจมว่าเท่านั้นล่ะจมแว่งขึ้นมันสิหัวพุ่น
อืม อืม
ก้อนหินก้อนเก่าอะบัดนี้ก็เลยอธิษฐานกลับว่าคันสิแม่นสี่ศูนย์อีหลีน่ะปู่ยายติง ให้หนักตึงโลดบ่ต้องตีต้องหยัง
อ๋อหมายถึงว่าเอ่ออธิษฐานย้อน
อธิษฐานย้อนแบบว่าอธิษฐานกลับกันมาที่แรกให้จมขึ้นคันแม่นสี่ศูนย์ให้จมขึ้นบัดนี้เลยอธิษฐานกลับว่าคันแม่นสี่ศูนย์อีหลีบ่ต้องให้ขึ้นบ่ต้องให้ตีงก้อนหินก้อนให้หนักหน่วงเลย
ครับ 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 ครับผม
ดึงขึ้นเฮ็ดใดก็บ่ขึ้นเฮ็ดใดก็บ่ขึ้นนี่ล่ะที่มาก็คือไปเออหม้องพญาเต่างอยนั่นล่ะไปอธิษฐานอยู่หั้นล่ะ
อื ม ที่มาของสี่ศูนย์ ครับผม อืม
สี่สี่ศูนย์เนี่ย
ก็มีตัวเดียว
เตาง้อยมาก่อนพอมาฮอดนี่สมพรมาเนาะ
ครับ
อืม
เราเลยมาเว้าเรื่องสี่สิบดีกรีเนี่ยมันซื่อสัตย์ผู้ใดกินผู้นั้นก็เมา
อืมเราเลยว่าเรื่องสี่สิบดีกรี
ครับ อืม
ผู้ใดบ่กินบ่เมาบ่วินบ่หยังแต่พอบ่แล้วเราว่า
เราว่ามันมันซื่อตรงเด้เราว่าสี่สิบมันซื่อตรงคือแม่นเราสิสื่อสารแบบจั่งซี้ให้ก็บ่จัก
มันซื่อตรงมันซื่อสัตย์ว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าไปจมยามใดก็บ่เกิดหนักอีหลีแต่ว่าหั้นหั้นว่าคันแม่นอีหลีให้ปลิวแว่งก็ปลิวขึ้น
ครับผม
แต่ว่าเสี่ยงตัวอื่นหนักบัดเฮ็ดจั่งใดก็บ่ติงเฮ็ดจั่งใดก็บ่ติง
ครับ
ถ้าก้อนหินก้อนเก่ายังบ่เคยพ้อโอ้มันน่ะเป็นจั่งซั้นอีหลีเดะนะเป็นคือเราอธิษฐานเนาะ
อ้าวบ่ บ่ธรรมดาปานใดเดะ อั่น เต่างอยจารย์สามารถไปเสี่ยงมื้อนั้นได้ตัวเดียวโดดๆเลยเดะ
แม่นบ่
เนาะ
ได้บ่ตอบบ่
สามตัวต้นๆเลย
ติ
เออ
ไป
ก็บ่แน่เดะ
ได้เข้าสามตัวบ่เข้าสามตัวเลยเดะ
เข้าเข้าสามตัวเลย
ว่า
เออ
สามตัวเลย
ไปเสี่ยงไปจมจั่งซี้ติ
ไป
ครับที่เป็นศาลปูอยู่ข้างบนนะครับ ขึ้นที่จะลานเตาขึ้นไป
แม่ตะเคียนแม่ตะเคียน
ครับ อืม
อ่า
แม่นบ่
ตรงแม่ตะเคียนขึ้นไป
เออ
เออ
แม่ตะเคียนอยู่ที่นี้อยู่ที่ตรงเป็นศาลปูนั่นนะ
สามตัวเลยที่เราได้ มื้อนั้น
บ่
ครับนั่นแหละ
ยังบ่ได้รอเบิ่งคักเนาะไปนี่ก็เลยอยู่บริเวณทั้งฝนตก
ครับผม หม้องใดก็คือเก่าหั้นล่ะหม้องหม้องใด
เออพอดีมื้อนั้นไปฝนก็ตกเด้
ครับ
พอดีไป
แม่ กับแม่ไปบนไปปะบะอยู่นั่น
หม้องใดก็ศักดิ์สิทธิ์คือเก่า
ก็ก็มีแต่เว้าว่าปู่เอ้ยคันออกสี่ศูนย์อีหลีคันโควิดซาแล้วลูกก็สิมาลำให้เด้อปู่คันอยากฟังร้องฟังลำสิลำให้ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะคันออกสี่ศูนย์เด้นี่ปู่คันออกตัวอื่นบ่มาก็เลยว่าจั่งซี้
อืม ครับ ครับ
อืม
ครับ
ว่าถ้ามีโอกาสจะไป
ออกแม่ออกที่ศูนย์มามาเปิดมันออกศูนย์สี่ก็สิบ่ไปบ่
ก็สิได้ <laughs> ก็สิได้ไปคือเก่าหั่นล่ะซื้อซื้อ
มั
<laughs>
ก็ต้องกลับอย่าเอาจริงจังหลาย
นมันตัวเดียวกันตัวที่
บ่บ่ตัวเดียวหรอกคนละตัว
เนาะ
สี่ศูนย์กับศูนย์สี่นี่ถือเป็นตัวเดียวกันหรือคนละตัว
บ่ ละคนเขาบ่กลับซะแล้วเพราะว่าละคนเขาไปแต่ศูนย์สี่สี่ศูนย์เขาบ่ไปซะแล้ว
โอ้ อืม สี่
ถ้าสมพรซื้อสมพรก็ไป คนละตัวสมพรบ่ไปสองอันนี้มันเปลียงตังค์
อ่า อ่า โอ้
เราสิเอาตรงๆโลดแม่สมพร
อ่า
อ้าวส่วนมากเราถูกเลขเราบ่ได้ถูกกลับเดะเนาะ
บ่กลับ
เนาะแม่เนาะ
บ่กลับแล้ว
คันปู่บอกเราสิบสี่ก็คือสิบสี่ สิบเจ็ดคือสิบเจ็ดแม่นบ่
อืม
มื้อนั้นเราว่าพญานาคเจ็ดเศียรสององค์แล้วก็ก็ก็ย้ำแต่เจ็ดสองเจ็ดสอง
อืม
ก็บ่กลับเดะล่ะ
บ่กลับดอกมันเปลียงตังค์
ตามเบิ่ง
เอาตัวเดียว แต่มันแต่มันก็บ่พลาดได้ถ้าถ้าพลาดมันพลาดเลย มันจะบ่ออกแบบ
อืม
พลาดคือบ่เห็นบ่มีอั่น
ว่า บ่มีแววเลย ถ้าออกไปลงรถ
ซื้อหลายก็พอปานนั้นซื่อๆเนาะ
อืม
คันมันสิได้มันโป้งโลดเดะ
แม่นสิได้เราบ่หัดแต่ซื้อหลายตัว
วัดนี้พูดถึงมักแท้ๆมักศูนย์สี่แล้วสมพร
มักศูนย์สี่เนาะ
มักพูดถึงความมักความมัก
สมพรระบัก
ศูนย์สี่ ปู่ให้สี่ศูนย์แต่ว่าแม่สมพรมักศูนย์สี่
ก็สิว่าศูนย์สี่นะแม่สุพรมื้อวานนี่มันบ่ได้เว้าให้บุญพระสุขฟังเนาะ
ครับผมลองวางด้วยแม่
มื้อวานนี่เพิ่นมาถวายผ้าป่านี่ล่ะกูเลยว่าเฮ็ดเฮ็ดนกยูงหางดกๆแล้วไปพอจักสี่ตัวว่าซั่น
โอ
งว้ดสิมานี่สี่ตัว
ครับ
เอาไข่มานำหน่วยหนึงว่าว่า
อืม
แม่สุพรเลยถามว่าไข่เนี่ยเอาไว้ทางหน้าทางหลังไข่ก็เอาไว้ทางหน้าตัว
โอ
มัน้เลยบอกว่าเอาไข่ไว้ทางหน้าเอาไว้เอาไว้ทางหน้าตัวแม่มันสี่ตัวนั่นก็คือพญา
โอ้
ว่า เป็นสี่
ผู้ถามนี่ก็
ไข่เออ
สำคัญอยู่บ่ค่อยคือกันเนาะ
ไข่
ครับสำหรับตัวเลขที่สนทนาเน้นๆในมื้อนี้ครับก็คือ สี่สิบ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับตัวอื่นๆนะครับขอให้ท่านผู้ชมได้ฟังคำสนทนาหรือจับจุดเอาเลยครับอันนี้ทางช่องมงคลให้เป็น แค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ชมรายการของผมจนจบครับขอบคุณครับ